คุณพี่อายุเท่าไรแล้ว
สี่สิบสามปี
อาศัยอยู่ที่ไหน
ถนนสายสอง
ที่ไหน
เซเทียวันสายสอง
คุณชื่ออะไร
อา Seng
อา Seng ขอถามหน่อย ฉันเห็นเท้าของคุณ มีพันแผลอยู่ ฟังพวกเขาบอกมา เท้าคุณมีปัญหาอะไร บอกฉันได้ไหม
เมื่อก่อนนั่งมอเตอร์ไซค์หกล้มได้รับบาดเจ็บไปรักษาที่โรงพยาบาลรัฐไม่ได้ผล
ทำอะไรบ้าง
พบหมอ รักษาไม่หาย กระดูกหักไม่ได้รักษาให้เข้าที่ พันแผลกลับถึงบ้านผิดรูปเลย จากนั้นไปรับการผ่าตัดที่โรงพยาบาลที่ยีโป เสียไป สองหมื่น กว่าริงกิตกระดูกเข้าที่แล้ว หายดีกลับไปทำงานแล้ว หกล้มอีก โรงพยาบาลรัฐรักษาจนขาเสีย
เสียอย่างไร
กระดูกถ้าไม่รักษาให้หายขาดจะติดเชื้อด้านใน วันนั้นผมอยู่สิงคโปร์ สิงคโปร์ หมอตรวจแล้วจะทำการผ่าตัดทันที มีการติดเชื้อ ไม่รักษาการติดเชื้อให้หายขาดก็ต้องตัดขาหนึ่งเดือนค่าแอดมิท สามจุดห้า หมื่นเหรียญสิงคโปร์ ประกันชีวิตจ่ายแค่ สามหมื่น ออกเอง ห้าพัน เหรียญสิงคโปร์ ไม่ใช่ริงกิตนะ ดอลลาร์สิงคโปร์ ไม่มีปัญญาจ่าย ขอให้หมอออกหนังสือ ให้กลับมารักษาที่มาเลเซียให้รีบกลับ
คุณไปสิงคโปร์เมื่อไร
สี่ปีที่แล้ว เจอ เอ็ม ซี โอ ห้ามออกนอกบ้านช่วงโควิด กลับมาไม่ได้ ผมจะกลับไม่ให้กลับ วันที่หนึ่งเดือนสี่เปิดประเทศก็กลับมา วันที่สิบกว่าเดือนสี่ก็กลับมา
หลังจากนั้นล่ะ
มาล้างแผลที่นี่ไปล้างที่มาเก๊าทุกวัน เมื่อก่อนมีแผลจุดเดียว แผลนี้ราวสิบปี ตอนนี้ผ่าแผลตรงนี้ ปิดแผลไว้ ตรงนี้โอเค ไม่มีอะไรแล้ว ส่วนตรงนี้เน่าอยู่นิดนึง ขอบแผลเน่าอยู่หน่อย ต้องไปล้างทุกวัน
ตอนนี้ไปล้างทุกวันอยู่หรือ
มี เช้านี้ก็ไปล้างไปทุกวัน
ล้างมานานเท่าไรแล้ว
ผมกลับมาได้ไม่กี่วัน กลับมาก็เดือนครึ่งละ วันที่สิบหก เดือนสี่ กลับมาจนถึงตอนนี้
แล้วสภาพแบบนี้ ขอถามหน่อย คุณมาเจอ LEYA ได้อย่างไร ใครแนะนำมา
คนนั้นไง รู้จักที่นั่น ผมไม่รู้จักมาก่อน
ในร้านกาแฟ
เจอเขา เขาเข้ามาหา ผมลองเชื่อเขา ผมเชื่อมาเยอะละ อยู่สิงคโปร์ก็แบบนี้ เขาว่าดื่มน้ำจากเครื่องกรองผมว่าไม่ได้ผลอะทำละแต่ว่ามันไม่ได้ผลเจอแบบนี้เมื่อกี้นี้แบบที่เคยเจอผมไม่เคยเห็นแต่เขาหยิบมาให้เอ๊ะดูเหมือนจะแตกต่างผมลองดูแล้วก็โอเค
ก็คือว่าคุณเคยดื่มน้ำที่คนอื่นแนะนำให้ดื่ม
ดื่มแล้วไม่ได้ผล
หลังจากที่เห็นเครื่องนี้แล้วก็เลยอยากลองดู
ใช่แล้วลองฟรีผมเลยลองแฟนบอกว่า เสียเงินไม่เอา แปดถึงเก้าพัน ไปหาที่ไหนถ้าฟรีก็ลองดู แฟนถามผมผมก็ตกลงจึงเช่ามาเครื่องหนึ่ง
คุณว่ามันโอเคยังไง ใช้นานแค่ไหนถึงเริ่มรู้สึก
รู้สึกว่าไม่เจ็บเหมือนเดิม เดินได้เร็วขึ้นหน่อย เมื่อก่อนพอนั่งนาน ราวหนึ่งชั่วโมงลุกขึ้นมาเดินไม่ได้ เจ็บ ไม่อาจนั่งนานเกินไปได้ ลุกขึ้นมาเจ็บ
รูปที่ส่งมาให้ฉันดู ขาเน่าจนเห็นกระดูก เป็นรูใหญ่
ตรงนี้ตรงนี้ไม่ได้เปิดแผลดู สองถึงสาม วันไม่เห็นรูแผลแล้วเมื่อก่อนข้างในแผลโวเนื้อกระดูกโวหมด กระดูกมีอยู่ครึ่งหนึ่ง ผ่าแผลด้านข้างด้านหน้ามีรูแผลที่ผ่าเอาเนื้อมาปะ ตอนนี้รูแผลด้านหน้าไม่เห็นละ
ตอนนี้ใช้ LEYA มานานเท่าไรแล้ว บำบัดเท้าและดื่มน้ำนานแค่ไหนล่ะ
เริ่มวันที่เก้า ลืมไปละวันที่เก้า
วันที่เก้าเดือนอะไร
วันที่เก้าเดือนห้าไม่ถึงเดือน
ไม่ถึงเดือน เปิดให้พวกเราดูแผลได้ไหม
ได้เปิดให้ดู ข้างในมีรู